อตซีพาร์เกอร์กลายเป็นตำนานคือการขายสะพานบรูคลินซ้ำแล้วซ้ำเล่า ใช่แล้วครับ คุณฟังไม่ผิดหรอกครับ สะพานบรูคลินสะพานแขวนที่โด่งดังที่สุดแห่งหนึ่งในโลกนี่แหละครับ ที่ตกเป็นเหยื่อของพาร์เกอร์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป้าหมายหลักของพาร์เกอร์ในการขายสะพานบรูคลิน คือผู้อพยพที่เพิ่งเดินทางมาถึงสหรัฐอเมริกา พวกเขาเหล่านี้ยังใหม่กับประเทศที่ไม่คุ้นกับกฎหมาย และที่สำคัญคือความฝันที่อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวในดินแดนแห่งโอกาส พาร์เกอร์ก็เข้าไปตีสนิทกับพวกเขา เล่าเรื่องราวความสำเร็จอันหอมหวานของการเป็นเจ้าของกิจการ และโน้มน้าวให้พวกเขาเชื่อว่าการเป็นเจ้าของสะพานบรูคลินนั้นคือสุดยอดแห่งการลงทุน เขาบอกว่าถ้าได้เป็นเจ้าของสะพานแล้ว พวกเขาจะสามารถควบคุมการเข้าออกของสะพาน และเก็บค่าผ่านทางได้คิดดูสิครับว่ามันรวยขนาดไหน แน่นอนครับว่าเรื่องนี้ทั้งหมดมันคือเรื่องโกหกทั้งเพ แต่ด้วยความสามารถในการพูดจาหวาดล้อม และเอกสารที่ปลอมแปลงที่ดูสมจริงทำให้เหยื่อหลงเชื่อและจ่ายเงินจำนวนมากมหาศาลเพื่อซื้อสะพานแห่งนี้ ลองจินตนาการดูสิครับว่ามันจะฮาขนาดไหน เมื่อเหยื่อผู้โชคร้ายเหล่านั้นไปยืนอยู่บนสะพานบรูคลินพร้อมกับป้ายด่านเก็บค่าผ่านทางที่ทำขึ้นมา